สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มร้องจ๊ากเหมือนโดนปล้นที่ร้านอาหารนครพนมเนื้อแดดเดียวจานละ 1,000 ดราม่าราคาอาหารณร้านอาหารแห่งหนึ่งจังหวัดนครพนมหนุ่มเผยประสบการณ์เหมือนโดนปล้นที่ร้านอาหารในนครพนมต้องจ่ายมัดจำไว้ 10,000 บาทเจอปีกไก่ทอดน้ำปลาจานละ 1,000 โดยเป็นการร่วมทานอาหาร 30 คนภายในเวลา 4 ชั่วโมงลั่นใครอยากไปลองชิมก็เชิญนะครับผมขอครั้งเดียวพอแล้วครับโดยหนุ่มได้โพสต์ติดแฮชแท็กสคบนครพนมสรรพากรนครพนมเปิดเผยว่าประสบการณ์ร้านอาหารในนครพนมสคบนครพนมช่วยผมด้วยสรรพากรมาช่วยตรวจสอบที่หรือหน่วยงานไหนช่วยผมด้วยครับเหมือนผมโดนปล้นที่ร้านอาหารในนครพนมเลยครับปีกไก่ทอดน้ำปลาจานละ 1,000 บาทไม่ได้พิมพ์ผิดครับ 1,000 จริงดูภาพประกอบได้ครับเนื้อแดดเดียวจานละ 1,000 บาทดูภาพประกอบทะเลลวกจิ้มจานละ 1,000 บาทดูภาพประกอบกระเพาะปลา1หม้อขนาด20 นิ้ว 5,000 บาทน้ำแข็งแช่เบียร์สด1ถัง 1,000 บาทน้ำแข็ง111 โถ 2,200 บาททั้งที่คนมาร่วมทาน30 คนภายในเวลา4 ชั่วโมงคิดต่อคนคนละ4โถมันจะเป็นไปได้ไหมจากราคาข้างบนทั้งหมดดูจากบิลที่แนบมาให้ดูนะครับบอกตรงๆจ่ายมัดจำไว้ 10,000 แล้วส่วนที่เหลือผมยังไม่จ่ายครับรอคำปรึกษากับตำรวจสคบและสรรพากรอยู่ครับผมได้ให้ถ่ายบัตรประชาชนผมพร้อมเบอร์โทรไว้ที่ร้านแล้วเพื่อความถูกต้องในความบริสุทธิ์ใจในการไม่ได้ชักดาบเช็คบิลโดนไปทั้งสิ้น 31,501 บาทขอกระซิบนิดนึงตามมารยาทแล้วเด็กเสิร์ฟของร้านสามารถดื่มเบียร์ของแขกได้โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยเหรอครับใครอยากไปลองชิมก็เชิญนะครับผมขอครั้งเดียวพอแล้วครับปรต้องขอโทษที่แท็กบรรดาเพื่อนๆเนื่องจากต้องการคำแนะนำจริงๆครับมื้อเดียวถ้าดูจำนวนคนกับค่าอาหารจะตกคนละพันเราฟังคำอธิบายจากฝั่งเจ้าของร้านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ